ก่อนที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่ด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อบบี้ข้างในนี้มันเจ๋งจริงๆหรือว่า เฮ้ยมันน่าวิ่งเว้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูวิ่งไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูควบคุมอะไรไม่ได้เลย อ้าว มีเดินอ้าวแค่ยิงอย่างเดียวอ้าวตายแล้วกู อ้าวเดินหน้าถอยหลังก็ไม่ได้อีกเฮ้อ เอาพวกลงมาแล้วทำไงวะทำไงวะ เฮ้ยได้ไหมวะเฮ้ยกูจะวิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้เฮ้ยอะไรวะ คุมไม่ได้โอ้โหต้องใช้เมาส์อย่างเดียวอืมแล้วแบบนี้จะทันได้ไงวะจะคิวเพื่อนได้ไง ตายตายอัปเดตมานี่เล่นกันอย่างนี้เลยเหรออัปเดต patch มานี่กูเล่นไม่ได้เลยควบคุมไม่ได้เลยมีใครนะครับเป็นแบบนี้มั่งนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาบอกวิธีการแก้ไขง่ายๆนะครับสำหรับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะครับผมแก้ไขแบบนี้ครับผมโดยที่ไปอัปเดตโปรแกรม BlueStacks เลยนะครับผมว่า ขั้นตอนนะครับวิธีการเนี่ยก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวตามตามเดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับผมตรวจสอบก็ได้นะครับตรวจสอบตอนนี้วิธีการตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ วิธีการตรวจสอบในการอัปเดตนะครับปุ๊บกดตรงนี้นะฟันเฟืองนะครับแล้วก็มาที่เกี่ยวกับนะครับแล้วก็ตรวจสอบการอัปเดตนะครับ อันนี้คือคุณกำลังถ้าหากว่าใครที่ ยังไม่ได้อัปเดตนะครับมันก็จะขึ้นมาให้สู่การอัปเดตนะครับ แล้วครับก็ลองเราจะมาแก้ปัญหาใครบ้างนะครับที่ ใช้ โปรแกรม BlueStacks แล้วทีนี้เล่นเกม FreeFire นะครับพอหลังจากอัปเดตมาแล้วนะครับอัปเดต patch มาแล้วเนี่ยเราควบคุม ควบคุมตัวละครไม่ได้นะครับเดินหน้าถอยหลังไม่ได้เลยนะครับ ปุ่มที่เราเคยใช้เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยว เรามา ลองทดสอบอัปเดตนะครับว่ามันจะแก้ไขได้หรือเปล่านะครับ อัปเดตนะครับ คือตอนนี้เนี่ย หลังจากที่อัปเดตมาใหม่นะฮะเมื่อวันเนี้ยอ่าวันนี้นะครับผมวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนกรกฎาคมนะครับ ก็อัปเดตใหม่ อัปเดต patch ใหม่เข้ามาหลังจากที่อัปเดตเรียบร้อยเนี่ยแน่นอนว่า BlueStacks ควบคุมเกมไม่ได้นะครับ ไม่ได้สักปุ่มเลยนะครับ นี่เราลองมาแก้ไขกันดูนะครับว่า จะสามารถทำยังไงบ้างขั้นตอนแรกผมจะอัปเดตนะครับ เริ่มครับ อัปเดตเสร็จแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองลองดูกัน ว่าหลังการอัปเดตแล้วมันมันสามารถเล่นได้ป่ะ โอเคนะครับ มาเกม ก็ยังขึ้น question mark อยู่นะครับ เกมนี้ไม่สามารถใช้งานได้ เกมนี้ไม่สามารถใช้งานได้ การตั้งค่าปัจจุบันคลิกที่ไอคอน ดูดูรายละเอียด ขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเค ลองดูนะครับ อ้าวกดผิด โอเค มันเข้าเกมกันแล้วครับ โอเค รู้เรื่อง เข้าเข้ามา มัน มันเกิดขึ้นที่มาร์กเลย เราบอกว่า ให้คลิก Start นะครับ แล้วเลือกให้มันเป็นตัว Standard อืม อันนี้ตั้งค่าเป็น Standard เรียบร้อยแล้ว ลองดูกันนะครับ ลองดูนะ ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า หลังจากที่อัปเดตมาแล้วคลิกไปครับ เดี๋ยวผมจะไปทดสอบในโหมด ฟรีสไตล์นะครับว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า อะไรวะ ใครเพิ่มเพื่อนมา โหมดฟรีสไตล์นะครับ โอเค อ่า โอเคนะ ก็ จัดการเล่นได้ปกติแล้วนะ กด เอฟ หนึ่ง ควบคุมได้ไหม โอเค ซูม นะ โอเค ปั๊ม โอเคนะครับ ก็ถือว่าควบคุมได้นะครับ ควบคุมได้แล้วนะ คือควบคุมไม่ได้ก่อนหน้านี้คือเล่นอะไรไม่ได้เลย อืม โอเค โอเค หรือว่าผ่านครับผม เอาเป็นว่านะครับ ถ้าหากว่าใครที่ ใช้ BlueStacks เล่น FreeFire นะครับ แล้วเกิดอาการหลังจากที่อัปเดตแล้วมันมันเล่นไม่ได้นะครับ ควบคุมอะไรไม่ได้เลยนะครับ ลอง อัปเดตโปรแกรมนะครับ อัปเดตโปรแกรมนะครับผม อ่ะ อัปเดตโปรแกรม นะฮะ หลังจากที่อัปเดตโปรแกรมแล้วนะครับ มาตรวจสอบก็ได้นะครับ ตรวจสอบตรงนี้วิธีการตรวจสอบนะครับ นี่นะครับ วิธีการตรวจสอบในการอัปเดตนะครับ ปุ๊บ กดตรงนี้นะ ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็มาที่เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็ตรวจสอบการอัปเดตนะครับ อันนี้คือคุณกำลัง ถ้าหากว่าใครที่ ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ มันก็จะขึ้นมาให้สู่การอัปเดตนะครับเอาละครับผมตอนนี้ก็อัปเดตเรียบร้อย ก็ลองดูนะครับผม อัปเดตเรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็ไปที่ตัวเกมใช่ไหมครับ พอเข้าตัวเกมแล้วเนี่ย ให้มันกด question mark ตรงนี้ กดนะครับ หลังกดแล้วนะครับ ให้เราเลือกเป็น standard นะครับ standard เสร็จปุ๊บ เราก็กดแค่นี้เองนะครับ แล้วกดปิดออกไปนะฮะ ลองทำดูนะครับ ถ้าหากว่าใครที่ยังเล่นเกมไม่ได้นะครับ หลังจากที่อัปเดต patch ใหม่ แต่ว่ามันเล่นเกมไม่ได้เนี่ย ลองดูนะฮะ โอเค ตอนนี้ผมเล่นได้แล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปสนุกกันดีกว่า ฟูฟู ก่อนอื่นนะครับ หากใครที่ ดูคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครแก้ไขได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยการกดไลค์ คลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ